สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากรายการ มีเรื่อง Live Episode สิบสี่ หัวข้อเลิกแก้ไม่แตะ หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งออกอากาศผ่าน YouTube จอมขวัญเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายน ซึ่งดำเนินรายการโดยจอมขวัญเหลาเพชรได้เปิดการสนทนาระหว่างนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้ากับนายอรรถวิชช์สุวรรณภักดีเลขาธิการพรรคกล้าถึงประเด็นการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองหลังมีความพยายามจากพรรคเพื่อไทยพร้อมนำข้อเสนอเข้าสู่วาระการประชุมรัฐสภาแต่ว่าถูกนายทักษิณชินวัตรเบรกจนสุดท้ายเนี่ยยอมถอยไม่เป็นตัวตั้งตัวตีขณะที่พรรคก้าวไกลยังคงผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้นะครับซึ่งในตอนหนึ่งเนี่ยนายปิยบุตรบอกว่าประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่ในกลุ่มกฎหมายฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นความผิดเกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียงของบุคคลหรือผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆเห็นว่าความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นทั้งระบบตั้งแต่สถาบันพระมหากษัตริย์ถึงบุคคลธรรมดาควรออกจากคดีอาญาได้แล้วเปลี่ยนมาเป็นคดีการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนในทางแพ่งแทนโดยอ้างว่าเป็นเทรนด์ของโลกและสหประชาชาติสนับสนุนยกเลิกโทษอาญาออกจากคดีหมิ่นประมาทซึ่งมีอยู่สิบอยู่สี่สิบสี่ประเทศ เหตุผลหลักคือปรัชญากฎหมายการจำคุกคือการเอาคนไปขังเอาไว้เพื่อจำกัดเสรีภาพในช่วงเวลาหนึ่งการลงโทษทางอาญาจึงต้องสืบเนื่องจากการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมแม้การหมิ่นประมาทไม่ใช่แค่คนสองคนรวมไปถึงสังคมแต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปสังคมเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นมีเสรีภาพในการแสดงออกอดทนอดกลั้นความเห็นที่แตกต่างมากขึ้นโทษฐานหมิ่นประมาทจึงค่อยๆเอาออกไปปล่อยให้แต่ละคนเรียกค่าสินไหมทดแทนเอาเอง นายปิยบุตรอ้างเนี่ยนะครับว่าตั้งแต่เข้าสู่วงการการเมืองเป็นบุคคลสาธารณะถูกหมิ่นประมาทและถูกปล่อย fake news แต่ยึดหลักว่าอยากรณรงค์แบบนี้เลยไม่ฟ้องคดีใคร เพราะจุดยืนของตนกับคนที่หมิ่นประมาทถ้าไม่รู้สึกเจ็บปวดก็ปล่อยเขาไปแต่ถ้ารู้สึกเสียหายก็เรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งเพราะฉะนั้นเวลาถูกหมิ่นประมาทรัฐไม่เกี่ยวปล่อยให้คนสองคนว่ากันเองบางตำแหน่งเป็นเรื่องสาธารณะเช่นศาลประมุขของรัฐข้าราชการเจ้าพนักงานแต่โลกมันเปลี่ยนประชาธิปไตยไปไกลมากก็ถูกตั้งคำถามว่าตำแหน่งเหล่านี้เป็นตำแหน่งสาธารณะใช้อำนาจสาธารณะใช้ภาษีประชาชนจึงเป็นโอกาสที่จะถูกวิจารณ์มากกว่าคนอื่นอยู่แล้วฉะนั้นค่อยๆเอาเรื่องนี้ออกจากคดีอาญาให้หมดไปอะไรที่กำหนดความผิดอาญาต้องตอบสังคมให้ได้ว่าลงโทษเพื่อต้องการให้สังคมดีขึ้นอย่างไรเพราะคดีฆ่าคนตายก็ไม่มีใครบอกให้ออกออกจากคดีอาญาเพราะกระทบสังคมแต่พอไม่กระทบสังคมเป็นเรื่องเรื่องส่วนบุคคล ก็เอาออกจากคดีอาญาก่อนนี่ครับในขณะที่ทางด้านนายอรรถวิชช์นั้นก็บอกว่าตนก็ไม่ใช่พวกขวาจัดและไม่นิยมการหยิบประเด็นให้เกิดความแตกแยกทางการเมืองในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาทำการเมืองหนักมากแล้วใกล้เลือกตั้งเมื่อไหร่ก็แบ่งคนออกเป็นสองฝ่ายทันทีในประเด็นใดประเด็นหนึ่งคราวนี้ตนกลัวมากเรื่องการใช้สถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นประเด็นพยายามจะหาจุดลงตัวให้ได้ว่าอะไรที่ไม่เข้าใจและพอจะคุยกันได้ทางวิชาการตามปกติโทษอาญาระบุตามมาตราสิบแปดเนี่ย แต่ถ้าจะให้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นไปในลักษณะทางแพ่งรวมทั้งหมิ่นประมาททุกอย่างแบบนี้คนไม่เท่ากันแปลว่าคนรวยด่าใครก็ได้ถ้าให้ค่าสินไหมทดแทนเข้าไปตอบโจทย์แปลว่ารวยกว่าคนอื่นสูงกว่าคนอื่นก็สามารถจะด่าใครก็ได้แล้วไปจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนอย่าลืมว่าเวลาเสียหายศาลจะดูว่าบางส่วนหรือไม่จะทำให้สังคมนำไปสู่ความไม่เท่าเทียมคนรวยเนี่ยเปรียบ ได้เปรียบในประเด็นนี้และขอฝากว่าเวลาดูเรื่องความเท่าเทียมเรื่องเสรีภาพต้องดูอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องภราดรภาพสังคมต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันถึงจะมีทางออกไม่อย่างนั้นก็แบ่งซ้ายแบ่งขวาแล้วรุนแรงทั้งคู่หาทางออกไม่ได้นี่เป็นความคิดของทางด้านคุณอรรถวิชช์นะครับซึ่งแน่นอนครับหลังจากที่รายการนี้ออกไปเนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าคนก็มีแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายสองพวกส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยครับแน่นอนชื่นชมทางด้านคุณอรรถวิชช์นะครับบอกว่าการให้ข้อมูลในครั้งนี้เนี่ยมีความชัดเจนนะครับแจ่มชัดมากในขณะที่นายปิยบุตรนั้นเนี่ยครับมีคนส่วนหนึ่งก็โจมตีนะครับเพราะตั้งเป้าไว้ชัดเจนว่าต้องยกเลิกกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองในขณะที่พวกที่เคยสนับสนุนนายปิยบุตรเองนั้นเนี่ยครับก็ยังคงออกมาต่อว่าต่อขานนายปิยบุตรกรณีที่ดีเบตในครั้งนี้เนี่ยคือ ลักษณะนั้นต้องบอกว่าไม่ทันทางด้านคุณอรรถวิชช์เนี่ยนะครับการให้ข้อมูลให้เหตุผลนั้นเนี่ยเรียกว่าสู้ไม่ได้เลยครับ หลายคนก็เลยตั้งคำถามไปยังนายปิยบุตรว่าทำไมเนี่ยนะครับถึงไม่มีท่าทีที่ เรียกว่าแข็งกร้าวหรือชัดเจนในประเด็นที่ตัวเองนั้นเนี่ยนะครับอยากจะนำเสนอปรากฏว่าล่าสุดนั้นเนี่ยวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นายปิยบุตรนั้นก็ได้ทวิตข้อความไว้แบบนี้ครับบอกว่า มีคนวิจารณ์ว่าทำไมผมไปดีเบตกับอรรถวิชช์ในรายการจอมขวัญด้วยท่าทีที่สุภาพเรียบร้อยไม่สะใจกองเชียร์เหตุผลดีกว่าแต่โต้วาทีสู้ไม่ได้ทั้งหมดผมจงใจให้เป็นแบบนี้ด้วยเหตุผลหลายประการก็บอกแบบนี้นะครับบอกว่าหนึ่งผมต้องการพูดให้คนที่ไม่รักไม่เชียร์ผมหรือคนที่ไม่ได้ติดตามผมได้ฟังผมแม้ผมอธิบายเรื่องพวกนี้ในพื้นที่ของผมได้บ้างแต่พวกเขาก็ไม่เคยฟังต่อต้านแต่อย่างน้อยพอรายการนี้มีฝ่ายขวาอนุรักษ์นิยมมาพูดด้วยอย่างน้อยเขาก็ต้องได้ฟังผมบ้างสองเนี่ยบอกว่าการสื่อสารกับคนเหล่านี้ต้องใช้ท่าทีอีกแบบเราไม่สามารถใช้ท่าทีดุดันได้เลยผมจึงปล่อยให้อรรถวิชช์ทำตนยกตนข่มท่านเพื่อให้คนที่มีเหตุผลพอสมควรเห็นว่าคนที่พวกคุณคิดว่าล้มเจ้าแบบผมพร้อมจะพูดคุยหาทางออกด้วยการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ นอกจากนี้นายปิยบุตรยังมีการเขียนข้อความบนทวิตเตอร์ต่อเนี่ยนะครับก็บอกว่าสามเนี่ยผมมาดีเบตกับคนเหล่านี้ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเอาชนะโต้วาทีให้คนกดกดปุ่มเชียร์โหวตให้ผมถ้าผมต้องการแบบนั้นผมก็พอทราบอยู่ว่าเทคนิคการโต้วาทีเพื่อเอาชนะต้องทำอย่างไรแต่ผมต้องการแสดงให้เห็นว่าการคุยเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและกษัตริย์สามารถทำได้ในที่สาธารณะ สื่อสาธารณะโดยไม่ต้องวงแตก แล้วก็บอกว่าผมหวังว่าอย่างน้อยการดีเบตในรายการนี้จะช่วยเปลี่ยนใจคนที่ไม่เห็นด้วยได้ฉุกคิดหรือฟังเหตุผลของเราในท้ายที่สุดอาจไม่สำเร็จแต่ถ้าบังเอิญเปลี่ยนใจคนได้แม้ไม่กี่คนก็คุ้มค่ากว่าการที่ผมโต้วาทีใช้โวหารชนะอรรถวิชช์หากผมประเมินผิดทั้งหมดก็ต้องยอมรับและวางแผนสื่อสารใหม่ครับนอกจากนี้บอกว่ายังมีอุปสรรคเรื่องการพูดโดยต้องระวังไม่ให้ตัวผมโดนหนึ่งร้อยสิบสองด้วยเมื่อเราดีเบตในที่สาธารณะกับฝ่ายรอยัลลิสต์เราต้องแบกน้ำหนักเสมอเขาพูดอย่างไรก็ไม่เสี่ยงแต่เราพูดเราเสี่ยงหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งประเด็นนี้ผมชาชินเสียแล้วภายใต้ระบอบนี้เราขึ้นชกกับเขาเราชกได้ด้วยมือข้างเดียวนี่ครับ นายปิยบุตรก็ยังบอกต่อนะบอกว่าถ้ากล่าวอย่างรวบรัดเนี่ยนะครับก็บอกว่าในรายการนั้นผมไม่ได้พูดกับคุณอรรถวิชช์ไม่ได้ต้องการชนะโต้วาทีคุณอรรถวิชช์แต่ผมต้องการพูดกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ฟังรายการนี้ให้ลองมาฟังผมบ้างนี่เป็นเหตุผลของนายปิยบุตรนะฮะคุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อด้วยสติปัญญาคุณปิยบุตรนั้นจะสู้คุณอรรถวิชช์ได้หรือไม่ได้เราไม่ทราบหรอกครับนะครับเราไม่ทราบแต่คุณปิยบุตรบอกว่าเอาละนะฮะผมที่ผมบอกว่าผมไม่ทราบนั้นคุณผู้ชมก็พิจารณาจากสิ่งที่คุณปิยบุตรพูดไปก่อนหน้านี้แล้วก็คุณอรรถวิชช์เนี่ยได้พูดไปก่อนหน้านี้ก็สามารถเทียบกันได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับเรื่องราวข้อมูลใครชัดเจนกว่าใครแล้วสิ่งที่คุณปิยบุตรบอกมานั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่คุณผู้ชมนะครับแต่นี่คุณปิยบุตรบอกว่าตัวเองนั้นไม่ได้ต้องการเอาชนะคะคานหรือไม่ได้ต้องการที่จะอะไรทั้งนั้นแต่อยากให้คนที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเองนั้นฟังก็เลยมีท่าทีที่แบบเรียกว่าเรียบเรียบง่ายๆแล้วก็บอกว่าคุณอรรถวิชช์นั้นเนี่ยทำตัวนั้นยกตนข่มท่านคุณผู้ชมจะเชื่อใครคุณผู้ชมจะให้น้ำหนักกับใครก็แล้วแต่พิจารณาลองไปหาดูนะฮะกับรายการดีเบตนี้แล้วคุณผู้ชมจะทราบแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าแต่ละคนนั้นคิดอย่างไรคุณอรรถวิชช์คิดอย่างไรนายปิยบุตรคิดอย่างไรและเชื่อหรือว่านายปิยบุตรนั้นเนี่ยจะทำให้คนที่รักศรัทธาเทิดทูนสถาบันเห็นด้วยกับนายปิยบุตรในการที่จะยกเลิกกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพื่อให้ใครต่อใครนั้นเนี่ยกล่าวหาหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์พระมหากษัตริย์ได้อย่างสนุกปากอย่างนั้นหรือครับ